ยี่ ไอ้เวเจ้หลอนกว่าดิแพ้หนูหนูก็ถอดเจ้หลอนทุบเลยลิงกว่าดิมันบอกว่าเดี๋ยวทุบเลยลิง เนี่ยโอ้โหปรีหวังกว่าดิ ไอ้กว่าดิโอ้ ถือว่าถือว่า ใช่วะโอ้ วันนี้โคตรใหญ่เลย โอ้ อืม ใหญ่มากตรงนี้ใหญ่มาก เออผีหวานจะมาบ่อยอี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ใช่วะใหญ่นะตัวนี้ใหญ่มาก ดูโอ้ ไปได้หมดเลย แน่นอนแน่นอน อืม นี่ ตกใจตกใจนี่ ตัวนี้นะดู เนี่ยดูก่อนดิ ยังใหญ่เลยนะตัวเนี้ย ใหญ่มาก โอ้ อืม โอเคโอเค อืม มาอีกแล้ว สวยสวย ตัวนี้เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ อืม เป็นไง ปลากระทิงลายจุดอีกแล้ว ตัวนี้ก็ไซส์เล็กกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย โอเคมันมัน ไปไปเก็บก่อน อีเถื่อเลียอีเถื่อเลีย ยังโอดอเรียเนี่ยวะ เขาดูยังตัวมั้ง
เบื่อนะ
ดึงมีการดึงกูด้วยนะ
นี่ใครยันดากู อีตาเขิดที่ใคร นี่นี่
เออรีบไปรีบไป
คิดไปยันน่ะตาเขิดที่ใครเริ่มก้น
ฮัลโหล ตาบอยชิวยังไงก่อน
เนี่ยโอ้ยละ
เนี่ยโอ้กระลาตอนนี้
โอ้
เนี่ยโอ้กระลาตอนนี้ไอ้ใช่วะ โอ้ โอ้ยังใหญ่เลยว่ะ ไอ้ปรีหวังว่าเนี่ยกระลาดิ อีปอดูไปบุดิดูไปบุดิ ดูไปบุดิ อีเนี่ยกระลาเนี่ยกระลาตัวยังใหญ่เลยนั่นน่ะ ตัวใหญ่มากดูวันนี้นี่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยว่ะ มัน เออ ตัวเมื่อกี้ ไอ้เวเจ้หลอนกว่าดิแพ้หนูหนูก็ถอดเจ้หลอนทุบเลยลิงกว่าดิมันบอกว่าเดี๋ยวทุบเลยลิง เนี่ยโอ้โหปรีหวังกว่าดิ ไอ้กว่าดิโอ้ดูดู เนี่ยโอ้ตอนไกลนะคือขาวกลมอ่ะเออคือเจียวบ้ากลมอ่ะ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดกิโลกันนะ
อีตาบอยว่าปรีหวังเนี่ยโอ้กลาเนี่ยโอ้กลาเนี่ยโอ้กลา เล่นบัวจีนี่มันก็ อีเนี่ยโอ้กลาเล่นบัวตาบอยมาจากชี้แกเนี่ยโอ้กลา เล่นโอ้เนี่ยโอ้บอ อีเขาที่เนาะ เล่นตาบอยอ่ะตาบอยแล้วแล้วบัวจ้า
อืม
แล้วบัวจ้ามาจากแล้วก็ชี้แก ตาบัวปวดตีเจน่ะ ใครว่านะก็เนาะ
อ่าปาตี
มาดอกเกดอกเกหรอ
เฮ้
ไปยังกะ มัน
วิลา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยากกูเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่บ่อยู่ ฮะ
เอาละเบื่อ เบื่อเถอะ เราคือจุดนี้เนี่ย
ถึงchưa
เฮ้ยว่าเบื่อเบื่อเบื่อ
bơ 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 bơ
เบื่อนี่ก็เบื่อนี่เออเบื่อเมื่อดีฮะดีนี่แกเหมือนได้โอ้ยยังโอ้ดอลี่
nhà cái nhà cái nhà
ยังโอ้ย
nhà ô nó nhà ô bò nó
ยังโอ้ดอลี่โอ้โหนี่ไปกุมมันจังวะ
sao này
โอ้โห
không sẽ được rồi
นี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูดูนี่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่ดูนี่ดูนี่ผลงานดูนี่ โอ้เต็มเลยวันนี้เต็มเลยดู เนี่ยโอเลนเล่นทีนี้โอ้โหฝีมือว่ะ มันนาน ก็ เป็นไงเจ็ดความเบลลี่กี่หรอ มาเพื่อเรามาไอ้ก็เลยตุ้มไม่กลัวหรอตุ้มกลัวรักเลยบุหรอเล่ เนี่ยโอเล่เนี่ยโอ เนี่ยโอปวดปีนโบเล่ เนี่ยโอเนี่ยโอกลาปวดปีนโบอีเล่โอ้ดิเล่โอ้ดิ เล่ อีลองลงมาตะบอยลองลงมาอีตะบอยอีกะเนี่ยโอ้ผัดโอเลเลตัวนี้ใหญ่ดอกเกมา อีเลยวันนี้ อีเลยวันนี้เลยวันนี้ เนี่ยดูเนี่ยกันลาเล่ๆลอยอีกว่าลาเล่ๆลอยดีตอนเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยบ้าว่าบูปริวะ กว่าดิเลยวันนี้บอดี ว่าตัวนี้ไอ้ดอกเกมันกว่าดิ กว่าลาเล่ๆกว่าดิ บ่ได้เนี่ยโอ้ก็บ่เลยเนี่ยโอ้ว่าดูเนี่ยบ่ดอ อ๋อ เลยดอกเผยเลยดอกกิลีเนี่ยเร็ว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 ดิ เลยพอ เลยโดดแต่ว่าโดดแต่ไร แต่งแน่ <laughs> เด็กแต่ละเวอร์ชัยวะ ของเทสเอาของเทสเอาเนี่ยคือธรรมดา โอเคบ้านเรากะเนาะกี่หลอกี่หลอบ้านลีบ้านลีเปลี่ยนบ้านเรา เปลี่ยนบ้านเราบ้านเราบ๊ายบาย